เอาละครับ ต่อไปเป็นรถ tuk tuk ของคุณแลนดอน ดี ซี นะครับ ไม่แจกที่ไหนเลย นอกจากในกลุ่ม เนาะ <laughs> ฮะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ แจกที่นี่กลุ่มนี้เท่านั้น แล้วก็ในใต้คลิปวิดีโอของผมสองที่เท่านั้นนะครับ บอกไว้เลย มอดตัวนี้ มา เดี๋ยวมาดูกัน เขาไม่ได้บอกว่าลงมาที่ไหน แต่แว่วๆมาว่าจะเป็น หกสิบสี่ อี อาร์ พี เอฟ แว่วๆมานะ <coughs> Level จี ที เอ ห้า Vehicle หาไฟล์ แท็กซี่ จะเอา tuk tuk มาแทนแท็กซี่นะครับ อ่า โอเค เจอแล้ว แท็กซี่ แท็กซี่ ดอท วาย ที เอฟ แท็กซี่ ดอท วาย ที ดี แท็กซี่ ขีด ไฮ วาย ที เอฟ อันแรก สำรองไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปก่อน อ๋อ นี่เอง หลังจากนั้น ก็จะบวกแท็กซี่เข้าไป จี ที เอ วี เข้าไปดูสิ เห็นเปล่าวะ นี่ไงครับ tuk tuk มาแล้ว <laughs> ตลอดตลอดไปทุกภาคกับ tuk tuk ไทย เอาล่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกม โอเค รอสักครู่ เรียกแท็กซี่ก่อน อยู่ไหนวะ แท็กซี่ มาเลยลูก เดี๋ยวพี่จะปล้นให้
Yeah, I need a cab as soon as you can.
No problem. I'll have one there in a couple of minutes.
Thanks.
แท็กซี่มาเร็วเข้า มันจะมาเป็น tuk tuk ไหม
Car totally is hot.
มันจะมาเป็น tuk tuk มาแล้ว tuk tuk <laughs> tuk tuk มาแล้วครับ <laughs> แท็กซี่ <laughs> ล้อจะเป็นอย่างนี้อยู่นะ อ่ะ ไม่เป็นไร ให้อภัยได้ เดี๋ยว แต่เขาขอเวลาให้เนียนกว่านี้สักนิดนึงนะ
Yeah, same deal. Lots of interviews, no offers.
So where do you want to go?
At least
อ้าว จะปล้นรถมึงเนี่ย
ever
ได้ ได้ ได้
maybe I'm lying about it.
อะไรวะ เดี๋ยวเรียกอีกคันหนึ่ง อ่ะเสกไว้ก็ได้วะ <laughs> หา tuk tuk เกือบแหกโค้ง เดี๋ยวลองเรียกรอบ
Hello. Yeah, can you send out a cab to me?
Stay where you are. I got a driver right around the corner.
Sounds good, thanks.
Listen, tell those fucking assholes to chill the fuck out, okay?
มันจะมาทางไหน มันจะมาทางไหน
Look, there's some movement on clause three, but I'm not fucking moving on the indemnity bullshit.
มาแล้ว tuk tuk ผมมาแล้ว <laughs> โทรเรียก tuk tuk
Well, they're totally fucking insane if they think that's our offer. No way. I know, dude. This whole company sucks.
<laughs> ต้องแก้ไฟล์ไอ้ไอ้แก้ไขไฟล์ handling ของรถหน่อย ยังไม่ได้แก้ เอามาเพื่อความฮาเอาง่ายๆนะครับอย่าคิดอะไรมาก เอาเพื่อความฮา แต่คันมันใหญ่ดีเนาะ
Hey, my man, where you going?
อ้าว ไปไงวะเนี่ย เอ้ยกี้บอกให้กดปุ่มอะไรไปเลือกเลือกจุดหมายวะ เออ อ้าวชิ่งกูเลย โอ้ใส่เองก็ได้วะ อ่า เออ มันจะอยู่หมวดไหนวะ อืม อ๋อ service จะมี tuk tuk ไหมวะ เอ
That's something new.
โอ้ หา tuk tuk ยากเว้ย
That's fucked up.
จะขับ tuk tuk ไงวะเนี่ย ต้องเข้าตัวเมืองไปปล้น tuk tuk แล้วแหละ อ่ะน่าน่า
I'm so totally freaked out because of you know who.
แก้ไขเวลาสักนิดนึง เอ้ย ไว้ต้องการนี่ไม่เห็นเลยนะ นะครับเดี๋ยวผมขอเวลาไปหา tuk tuk สักครู่นึงกว่าจะได้ tuk tuk มาแถม ขึ้นก็ยากอีกต่าง
I need a driver for a pickup right away.
หาก เราต้องโหลดลงหน่อยให้มันขับง่ายต้องโหลดลงนะ ถ้าสูงสูงอ่ะคว่ำได้เลยเขาบอก ใครลงตรงนี้ก็เนี่ยนะคว่ำนำให้โหลดต่ำสุดเลยนะครับ
Me.
tuk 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 อ่า อ่าเป็นไงบ้างครับ แต่คันมันใหญ่ไปหน่อยเอง <laughs> ต้องย่อสเกลลงหน่อยมั้งเนี่ยให้มันเล็กลงกว่านี้หูใหญ่ชิบหายเลยรถ ใครจะขับ tuk tuk แนะนำให้คุณโหลดนะ ใช้ตัวโปรแกรมอะไรอ่ะ
Anybody out there good for pickup?
ที่มันโหลดรถเองได้อ่ะ นะ อย่าเอาสูงสุดสูงสุดแม่งคว่ำ เอาให้ต่ำสุดอ่ะ นะครับ เอาละ วิธีการทำกลับไปเหมือนเดิมกันเอาละครับ ใครจะลง tuk tuk คุณต้องลง mod ตัว นี้ จี ที เอ วี ตัวนี้นะครับ ให้ไม่โหลดโช้คลงได้ และสามารถขับได้โดยไม่มีปัญหาอะไร นะ mod ตัวนี้ให้คุณลงก่อน เพราะจะเอาไว้โหลดโช้คลง แล้วก็ไปที่อัปเดต เฮ้ย คูณ หกสิบสี่ E อาร์ พี เอฟ Level จี ที เอ ห้า Vehicle เปิด Edit Mode เอาไฟล์ที่คุณสำรองไว้เนี่ย ใส่เลย ชื่อว่าไฟล์แท็กซี่ ไหนว่าหาก่อน หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เรียบร้อยแล้ว จบ ง่ายนิดเดียวเห็นไหมอย่าลืมฝากกลุ่มด้วย สวัสดีครับ <coughs> เอาละ อย่าลืมมีอัปเดตแล้วนะ ชอบละสิ <laughs> มีอัปเดตแล้ว อย่าลืมนะ Script Hook ไหนว่า Script Hook V นี่มีอัปเดตแล้ว แล้วก็ขอย้ำอีกสักหน่อยหนึ่งนะว่า เนี่ย เพิ่งอัปเดตสดๆเองนะโหลดกันได้แล้ว แล้วก็ OpenIV ติดตั้งลงเครื่องใช้ตอนลง mod เท่านั้นไม่อ่าน พวกนี้เขาไม่อ่านกันเลย นะครับ แล้วก็ส่วน script hook v dot net เนี่ย ณ ตอนนี้ให้คุณใช้ตัว หนึ่งจุดหนึ่ง ไปก่อน นะ เพราะตัว สองจุดศูนย์ กับ สองจุดหนึ่ง กลัวจะมีปัญหากับบาง mod ทำให้มันไม่รัน นะครับ แล้วก็ Lua plugin for script hook v เนี่ยก็คือ folder script ของเรานั่นเองนะ ที่เอาไฟล์ต่างๆไปใส่ mod บาง mod ต้องใช้ใส่ในโฟลเดอร์ script ถึงจะทำงานนะ Visual C ใครมีตัวเก่ากว่านี้ ให้ไปโหลดตัวนี้มาแทนคูณหกสิบสี่ เท่านั้นนะ ตัว เอ็กซ์ แปดสิบหก อะไรไม่ต้องไปโหลดนะ เนี่ยโหลดแค่คูณหกสิบสี่ พอแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็นะครับตัวเน็ตอ่ะโหลดไปด้วย ส่วนนี่เจอกันทุกวันเลย Error Gen Inward โปรแกรม เอ เอส ไอ Manager ให้เข้าไปที่โปรแกรม OpenIV กดที่ Tool เนี่ย กดที่ Tool เครื่องมือ นี่ เอ ไอ Manager กดไปเลย ตอนนี้ผมมันติดตั้งไปแล้วเนี่ย บางคนยังไม่ติดตั้งให้กด install install ของผมเป็นติดตั้งแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ไงนะ ถ้าใครงงเนี่ย มีคอมเมนต์ในโพสต์ปักหมุดอีก นี่เทคโนโลยีตัวนี้ที่ผมใช้ประจำนี่วิธีการใช้แบบคร่าวๆนะครับ Error Gen Inward ใครงงดู YouTube ตัวนี้ ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว แมปมีทั้งแบบพิมพ์นะการลงแมปแบบพิมพ์ อันนี้แบบวิดีโอ อันนี้มาวัดความเร็วแบบ เอ็น เอฟ ที่ผมใช้นะ เห็นไอ้เกจเกจความเร็วป่ะทางขวาล่างของจอที่ผมใช้ประจำอ่ะ คือตัวนี้แหละนะ ถ้ามีอะไรถามประจำอย่างเงี้ยผมจะเริ่มเอามาปักหมุดตรงนี้ให้นะครับ ให้คุณลองไล่ดูทั้งคอมเมนต์และในโพสต์ปักหมุดไล่ดูนะครับ เอาละไปละ